โยโยผมมาเล่นด้วยแล้วโยโย โยโยสวัสดีครับพี่เบล
สวัสดีครับ
นี่ก็เหมือนกันครับพี่ตี้
สวัสดีครับ
กลุ่ม bell eiki ก่อนนะสิ
<laughs> ร้องเพลงเหรอ
เพราะอะไรวะล่ะ
คีคุและอาโนเนะ
น้ำใจสุดมันไหลออกจากตา
เอาพี่ต้มไม่เล่นอีกแล้ววันเนี้ย
ไหล ไหลออกจากตา
มองยากเว้ย
โอ้ย พื้นแม่งดูดว่ะ
อ๋อนี่เป็นกันทุกคนเลยใช่ปะก็เป็น
น้ำใจสุดมันไหล
พี่เข้าเซิร์ฟมายัง
มันไหลเซิร์ฟเดิมเหรอ
เซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเดิม เซิร์ฟพันห้า
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวเขาเอ้ยบ้านขาวมีคนพี่
เหรอ
มันไหล ลง
จ้าดี
เดี๋ยวบ้านขาวมีคนพี่โอ้โหพี่มาช่วยพังบ้านขาวให้ดิพี่ตู้ทรงตู้เซฟเต็มเลยพี่ผมมันไส้มัน ช่วยผมพัง
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้มันปิดหมดเลยยัดแค่ เรื่องจริงใช่อิงนิยาย แท็กซี่ ต้นไม้มันดูดนะฮะมันเป็นบั๊กของเกมอะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร โคตรเซ็งบ่ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่มีคนอีกนะครับ <laughs> ฮัลโหลครับสวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหลนายเป็นไรเหรอเป็นลมเหรอ <laughs> เจอคนแล้วนะฮะ เดี๋ยววะ คือเมาส์อ่ะมันถอดซูมเองนะ วันเนี้ยทั้งวันเนี่ยใครยิงผมได้ก็โชคดีไปนะครับ มันถอดซูมเองอ่ะบางทีอ่ะ เนี่ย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 อันนี้ผมผมผมกดแล้วนะ เนี่ยโอ้โหเฮ้ย เซ็ง ห้าสี่สาม เย่
ตายหนึ่ง
พี่พี่พี่ลอง
สวย
เอ้ยมีความว่ายน้ำเมื่อกี้ซูมไปแล้วเห็นมันทะลุน้ำอยู่ ระวังนะระวัง
ไหนทีพีขอดูของมันดิหมันไส้ เจ็ดโด
เอาจ้า เฮ้ยโอ๊ตรับ ที พี เอ ดีมันเอาขึ้นแบบตรงนู้นได้ โอ๊ตแล้วมาโอ๊ตแล้วมาเดี๋ยววิ่งไปเอาให้อีกรอบนึง ใช้คำว่าล่อตีน
อู้อู้ผมก็ร้อยแล้ว
เออเนี่ยล่อตีนเออนั่นแหละโอ๊ต ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อุ้ย มันยิงทะลุต้นไม้ได้ไงวะ
เออพี่เหมือนพี่มันผมใช่ ผมก็แอบหลังต้นไม้แล้วมันก็ยิงทะลุมาได้ไงก็ไม่รู้
ไปแล้วว่าไงโอเคว่าไง
ดูดูเมาส์ดิ
ไอ้เชี่ยไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
เดี๋ยวขอปืนขอดิมีอะไรให้เก็บบ้าง
จะตายแล้วแค่ยิง
เฮ้ยขอสกอตฟิลแล้วกันมันคิดสไนไม่ได้ครูดาวอยู่
แล้วมันยิงกันตรงไหน
เข้ามาในเซิร์ฟเดี๋ยวเจ้าจะรู้เอง
เข้ามาตรงไหน
ถ้าจะซึ้งในพระธรรมเองไอ้หนุ่ม
โอ้โห
เยอะคือเห็นแล้วป่ะแต่ยิงไม่ถึง
เฮ้ยตายออมตายออมตาย
เป็นไรเหรอวัยหนึ่งเป็นลมเหรอครับ
เห็นละเห็นละ
แล้วขอบคุณด้วย จะยิงอะไร
มาบอกว่าอย่ายิงมัน
ให้ยิงนายจะยิงเราแล้ว
แตก
อันนี้เพื่อนผม
ถามบีบีแตกกัน
แตกแล้ว
เซิร์ฟมันรู้เต็ม
กดรีดีเดี๋ยวกดออกให้ไล่ออกให้ ไล่ออกกัน
เออให้ยิงใครมามาว่ามามาให้ยิงใคร
เข้ามายัง
เอาอย่างนี้ก่อนว่าให้ยิงใคร
ยิงไหมวะ
ยิงเจ็ด
เจฟนี่คนไหนอ่ะ
ขึ้นมา
ฮัลโหลสวัสดีครับนายฮัลโหลนายมายืนทำอะไรหน้าเศร้าตรงเนี้ยนายไปเกิดใหม่ซะนะ เออเออ เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น เฮ้ยจริง
<laughs> น้องครับน้องครับน้องครับ น้องครับ อ่าน้อง น้องน้องวิ่งไปตรงไปตรงต้นไม้แล้ววิ่งอ้อมมาครับให้ไวเลยไปไปไปเร็วเร็ว นับหนึ่งถึงสามครับหนึ่งครับ
เฮ้ยคุณเกิดคุณเกิดไอ้
น้องวิ่ง
พี่เร็วจังวะ
วิ่งอ้อมต้นไม้ครับอ้อมต้นไม้ต้นไม้นี่เลยหน้านี่เลยวิ่งอ้อมมา ยิงเลยนะยิงเลยนะถ้าอ้อมมาเสร็จยิงเลยนะ
เอ้า
<laughs> เฮ้ยน้อง
บอกช้าไป
น้องพี่ไม่ได้ตั้งใจฮัลโหลอ้าว
ปืนลั่นปืนลั่น
ไม่เอาปืนลั่นขอโทษทีครับโทษที